จังหวัด
เอ้าเอามีมีเหรอขนมปังอะ
ระหว่างนครพนมกับลำปางไง
เกือบละกูเฮ้ยดีนะไอโบ้ลังไว้เมื่อกี้โอเคพี่เดี๋ยวผม reaction เพลงก่อนยังไงเที่ยวให้สนุกพี่
ไม่เอาไม่ดีไม่ดีคุยก่อน
แชร์จอดิแชร์จอน้องๆมาดูดิ
จะแชร์ไงกูแชร์ไม่เป็นอ่ะ
จะดูร่วมกันอะ
เอ้ยอยากอยากอยากดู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 อ่ะอยากดูอ่ะ
ไม่ไม่ใช่หมายถึงแชร์จอนี่หมายถึงว่าแชร์จอเนี่ยแชร์จอหน้าจอในนิดเนี่ย
มันแชร์ยังไงอะโบ้
เปิดเพลง เออให้มาดูใน stream มึงก็ได้
ไม่ก็แชร์สกินหนึ่งไง
คุยมันแชร์ที่จะแชร์ไม่เป็นเลย
แชร์แชร์แชร์ให้ผมดูเพลงไปความพี่ไงเข้าใจไหมเนี่ย
คุยเหอะ
อ่าเออพี่เดี๋ยว reaction เพลงก่อนแล้วเดี๋ยวคุยกันตอนนี้งานชนพี่คนติดต่องาน direct message มาเต็มเลย
ไม่เอาไม่เอากูโทร
เออเออเออ
กูโทรที่เรียก
เดี๋ยว reaction เพลงก่อนเดี๋ยว reaction เพลงก่อน ไหนดูดิเพลงเฮียโบเป็นไง อ่ะแล้วดูนะทุกคน
ได้ไปได้ไปเจอกัน
อ้าวแล้วใครเหลือเกม
เริ่มโชว์หญิง
เหลือเกมผีกี่คนเนี่ย
ไหนวะ
รอมึงเนี่ยก็รอมึงเนี่ยรอมึงเนี่ย
ไหนไอโบส่งลิงก์เพลงมาดิ
มึงก็เขียนอีกกูชื่อโบ
เฮ้ยพี่พี่บอก
อ๋อคือ
stream พี่บอก stream ที่ดิสด้วยได้ไหมเดี๋ยวมันดีเลย
อ๋อเดี๋ยวนี้ search ในยูทูบแล้วเจอเลยไง ได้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 
เออเจอเลย
เดี๋ยวนี้ search YouTube กูชื่อโบแล้วเจอเพลงเลยนะ ช่วงนี้
ใช่ แต่กูชื่อเตอร์ไม่มีนะ
อ่ะทำไมจะไม่มีอ่ะมึงดูนะ เซเตอร์
ไม่กูชื่อเตอร์อ่ะพี่อ๋อ
อ่ะมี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 
เตะตรงเตอร์
อ่ะเดี๋ยวกูขอลองกูขอลองของมึงก่อนนะ
เออ
กูชื่อโบใช่ไหม ไหน
เออ
ไหนมึงมีใช่ไหมไหน เย็ด ตึงจัดมึงดูกูไอสัตว์กูก็มีกูชื่อเตอร์
อะไรอ่ะพี่บอกเด็กอินเตอร์เหรอ
อินเตอร์
พี่ว่าเป็นไรอ่ะพี่ว่า
ไม่ใช่
เด็กเด็กอินเตอร์อ่ะพี่
เออ อะไรเห็นนะเห็นด่วนเลยมึงดูมึงดูเดอะช็อคได้เหรอ เอ้ยมึงมึงดูอะไรอ่ะเรามีไลฟ์อยู่ดูเหลาเหลาเหลาอะไรอ่ะเรื่องมาดิเรื่องมาอีกเรื่องมาอีกเห้ลามีไลฟ์อยู่
เฮ ย
พี่ว่าวพี่ว่าวมีผมพี่ว่าวพี่โบพี่บอลนะพี่บอลมาละกำลังมา
อ่ะ ได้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 
โอเค
อ๋อก็คือว่ากูรู้ละคือ
ฮัลโหล
มาพี่บอลรอรอก่อนพี่รอฟัง
คือคือกูอะ
reaction กัน
ฟังบ่อยอ่า
อ๋อ
แต่อันนี้มีจริงนี่มึงดูนะแค่กูพิมพ์เตอร์มักกะสันนี่
กู
มันก็มีอยู่แล้วดิไอ้เหี้ยมึงก็
โอ้โห
search บ่อยแล้วอ่ะเออ
ไม่ได้ search บ่อย
พี่ดูทุกคลิปพี่ดูทุกคลิปพี่ว่าวพี่ดูทุกคลิปไปนะผมเห็นแล้วนะ
ดูดูคลิปเออดูดูดูคลิปตัวเองดูคลิปอ่ะมึงดูดิ
พี่ดูทุกคลิปนะ เออพี่ดูตัวเองทุกคลิปอ่ะ
เออ
ไม่กูก็จะหาดูช็อตของตัวเองแต่มานาน
เพราะฟันอยากต้องดูอะ
พี่บอกพี่เดี๋ยวสคริปต์เลยน
แล้ว
ไม่
ะ
พี่ดูพี่ดู
มึงฟังกู มึงฟังกูที่ยอดมันขึ้นแสนสามอ่ะไอ้เราดูคนเดียวอ่ะล้านสามแล้วอ่ะอีกที่เหลือย่อยๆนะคนอื่นดู
ไม่ใช่ละ สมัยก่อนนะกูเล่น พี บี กับพี่แบงค์กูบอกเลยพี่แบงค์หนึ่งหนึ่งกูพี่แบงค์ยังแพ้อันนี้จริงๆนะ
อืม อ้าวเขาไม่ได้ร้องเพลงเหรอ
อันนั้นแบงค์บุงแคช
อ๋อ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอ่านอ่านอ่านในกลุ่มกันหน่อยอ่านในกลุ่มกันหน่อยอ่านในกลุ่มหน่อย
โอเค
ว่าไม่ได้ฟังแล้ววันนี้เพลงกูอะ
เออก็ฟังฟังกูชื่อโบ
มันกี่โมงพี่ชายมันกี่โมงอะ
ไม่รู้อ่ะน่าจะแป๊บเดียวแหละคิดว่าน่าจะแป๊บเดียวน้อง
กูชื่อโบ
อะไรวะ
คือเหี้ยอะไร
แล้วคนสั่งกูจะมาโค
อ๋อ
อ๋อ
สามที่สาม
อ๋อเรื่องมันเป็นอยู่แบบนี้นี่เอง
ไม่ไม่ไม่มันมันเวลาประมาณกี่ พี เอ็ม นะไอ้กี่ เอ เอ็ม นะอันนี้
ไม่รู้อ่ะพี่ไม่รู้ไม่รู้แป๊บเดียวแหละมั้ง
เดี๋ยวดูให้พี่ไปดูให้
ไม่ไม่ ไม่โบบอกได้เอ้ยไม่ไซบอกได้ว่ามันกี่ เอ เอ็ม อ่ะเอางี้กี่นาฬิกาหนึ่งใช่ไหม
ไม่คือมันรีฉุกเฉินไงมันรีฉุกเฉินเลยไม่รู้ว่า
สามสิบป่ะ
อ่าได้ได้ได้อ่ะมาครับกูชื่อโบ
กี่โมง
อ๋อมันมี teaser อ่ะเดี๋ยวดู teaser ก่อนดู teaser ก่อน เดี๋ยว stream จอใน Discord กันเนาะลืมลืมลืม
เจอ
เออเออพี่บอกเออมันดีเลยเว้ย รู้กว่าจะรู้ความ
กูชื่อโบมี teaser ด้วยอ่ะ
เย้
ว่าฟังเพลงเบต้าหน่อยแต่งให้ไดมอนเฮด
จริงๆมันตีสองครึ่งอ่ะ เอ้ยไม่ใช่นี่หว่า
เบาฟังเพลงเบต้าหน่อยครับเพลง Diamond Head ได้ได้ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดฟัง พี่ซุปสวัสดีครับพี่
เพลงเหี้ยเพลงเบต้า
เบต้าแต่งให้ Diamond Head นะเขาบอกมาอ่ะเดี๋ยวดูนี่ก่อนสามสองหนึ่ง อุ้ยทำนองดีนะฟังมาเนี่ย
ไอ้ยังยังยัง
อ๋อยังยังยังคืออย่างนี้ครับทุกคนผมจะบอกทุกคนก่อนว่าตอนผม reaction เนี่ยนะครับผมผมจะไม่เหมือนช่องอื่นนะคือเวลาผม reaction อ่ะผมจะ reaction เพลงหนึ่งอ่ะมันสี่นาทีแต่ว่าผม react อ่ะยี่สิบนะครับผมอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงครับไอคนอื่นอ่ะเวลามัน reaction ใช่ไหมอ่ะอย่างไอไซไอโบเบต้าหรือคนอื่นอ่ะ
ไม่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 เตอร์เตอร์ก็ก็
อ่ะ
reaction ใช่ไหม
อืม
ขอให้ฟังจบก่อนรอบหนึ่งได้ไหมแล้วค่อยมาแบบทีละฉากทีละฉากอย่างนี้ได้ไหม
อ๋อเอาเจ้าอย่างนั้นก่อนใช่ไหม
เออเอาแบบนั้นเอาแบบนั้นถ้าถ้าเป็นแบบ
แต่แต่ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่หามันจะไม่ใช่แนวกูนะ
เออแบบสี่ชั่วโมงอ่ะมึงจัดไปเลยให้คนดูยันตีสี่แล้วก็ค่อยไปนอนพร้อมกันเลยเพลงเดียวเลย
อ่ะพี่สุดทัวร์มาอีกแล้วโอ้ยอะไรอีกวะ
ตีสี่
ว่าไง
พี่พี่มีเรื่องจะบอก
เออ
อันนี้กำลังจะ react เพลงไอโบใช่ไหม
ใช่กำลังจะ react เพลงไอโบ
เอ้าก็ฟังกันไปแล้วนี่ วันนั้นน่ะมามาฟอร์มหลอกคนดูว่าไม่เคยฟังทำไมอ่ะ วันนั้นเราก็ฟังหลักตอนไม่ให้ติไปแล้วเนี่ย
ไม่พี่พูดไปเรื่อยแล้วผมไม่ได้ฟังอะไรนี่
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
ไม่เคยฟังเลย
เล่นกันเช้าร้องไม่ฟังไอเวน
ไอ้มึงบอกอะไรกูชื่อโบ้มึงไปร้องเพลงตั้งแต่เช้าอะไรเตอร์
โอ้ย เสีย
มึงสร้างภาพอีกแล้ว
เสียเสียจริงๆยังไม่เคยฟังอุ้ยพี่สุดเผาอะไรนี่วู้เฮ้ยวางละไม่โบแต่กูบอกก่อนกูไม่เคยฟังอันนี้กูพูดจริงกูไม่เคยฟังมึงให้ฟังแค่ spoil อันนี้กูพูดจริงๆผมบอกทุกคนจริงๆนะผมสาบานไม่เคยโกหก
เบต้าแต่งเพลงไดมอนเฮดโกบะ
ผมไม่เคยฟังมาก่อนนะครับผมโบแค่
ไม่เคยตอน ถูกไหม
ตายฟรีนะพี่บอกตายฟรีนะ
โบแค่ให้ spoil มา
โอเค
เอาสักทีเถอะมา อืม เอ จี แปลว่า again อ่าเข้าใจ
ไอ้กูชื่อโบไอ้สัตว์ทำไมมึงต้องมาโชว์โง่กูเดินทางกันมาตั้งไกลแล้วคนสร้างกูคือมอ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอโบดครบยัง
โคซ้ายมึงนอกโบ
เฮ้ย
ไปหนึ่ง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 
จับมาล็อกโซ่และหน้ากากหมามันมีแค่กูมึงจำเอาไว้กูชื่อโบไอ้เหี้ยมาถึงวันนี้มันก็คงไม่ใช่โชคทำไมกูต้องแค่คนอย่างมึงก็เพราะมึงไม่ใช่โคตร
อ่า ก็คือว่ามาถึงทุกวันนี้เนี่ยคือมามาแบบไม่ใช่ใช้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช้โชคก็คือเป็นด้วยฝีมือของตัวเองความสามารถของตัวเองอ่า
อ่าอ่าอ่า
ต้องทำเป็นฮีโร่สัตว์มึงอีโก้กูเดินมาไกลจากสิ่งที่สิ่งกูอยู่ด้วยใจไม่เคยโลภไอ้เชี่ยไอ้สัตว์ทำไมมึงต้องมาโชว์โง่กูเดินทางกันมาตั้งไกลแล้วคนสร้างกูคือมอโค
อ่า คนสร้างกูคือมอคโค อ๋อประมาณนี้ประมาณนี้โอ้สุโธมาอีกแล้ว
อ่า
ครับพี่
ไปอยากคุยด้วย
ครับว่าไงครับ
ไปอยากคุยด้วยเรียนหรือยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโทรไปเดี๋ยวโทรไป
เออแล้วส่งตัว
ก่อนคุยก่อนดิเพื่อนอยากคุยด้วย
ฮัลโหลฮัลโหลไหนวะ ถูกไหมล่ะ
อะไรนะ
กินข้าวหรือยัง
ยังไม่ได้กินเลยดิมีเรื่องมีราวเมื่อกี้
เอาไปเลยดิ
สายฟ้าไม่อยู่มีเรื่องเลยเฮีย
ไม่ดิ
ล่อมหาขนาดครับอ้าย
เตอร์อยู่นะ
ขอบคุณครับเสร็จลงครับ
บ่าว
อะไรนะ อย่าง พุ่งกด
สายฟ้าโทรมา
กดไมโอ
โบ
อ่ะอ่ะ
ไอ้โบ
โอเค
เตอร์เตอร์เตอร์
เออ
โบดูกูนี่
ออกออกออกการ์ดมางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรไม่ได้เนี่ยรู้เนี่ย
อะไร
ออกการ์ดมาข้างข้างกูเนี่ยมันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ทำอะไรอ่ะ
ไอ้โบมึงดูกูก่อนกูจะรวย
โอ้โห
เออแป๊บนึงแป๊บนึงดิมึงทีละอย่างดิโ
เออมึงเอาตรงนั้นก่อนก็ได้มึงเอาตรงนั้นก่อนก็ได้ไอ้เฮียนี่ก็โทรหากูอยู่เนี่ย
กูจะเปิดกล่อง
อเค
โอเคงั้นเอาตรงนู้นก่อน
ครับ
เบา
เพลงอะไรเนี่ย
พี่
เบาพี่พี่มืออยากคุยด้วย
อุ้ยสามสิบดอลลาร์เหรอดี
อ่ามา
อ่ะพี่มือล่ะ
reaction เพลงอยู่นี่รอได้ไหม
โอเค
ฮัลโหล
เอเคเหรอ
เอาดีป่ะเอาดีป่ะหรือหรือเอา
ครับพี่
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีเอ
อะไรดี
เออ
เคไม่ดี
ครับ
ดีนะ
เอา
ว่ามึงไปไปไปสู้คน
เอาดีป่ะ
ไม่คุยเหรอ
อื่นดีกว่าถ้าสามสิบดอลนะ เพราะมึงเพราะมึงเอาเอาของไปอัปเกรดได้อะพอใจปะ
แล้วถ้ากูสู้
นะสี่จุดเก้า
ฮัล
แพ้อะไร
อ่ะสี่จุดเก้าอ่ะ
โหลแค่นี้นะ
อุ้ยไปแล้วไอ้สัส
ไหนวะนี่ไงนะ
เออมันไปแล้วไม่ทันแล้ว
มันมีไปไปแล้วอ่ะ
อะไรของมันวะอีเหี้ย
กูจะอุ้ยกูเติมเพิ่ม
พี่กูจริงเหรอวะ
อุ๊ย
อย่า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 ใจเย็นใจเย็นเรื่องทีละ
อ่ามามาพร้อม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 
เออเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอิร์ธเอิร์ธเดี๋ยวเราค่อยคุยกันเอิร์ธปิดจอก่อนเอิร์ธเราค่อยรอลุ้นเรียกสองคนก่อน
โอเคโอเค
ได้ดูครับได้ดูครับทุกคนได้ดูทุกคนครับใจเย็นครับมา เอายัง
นี่ชีวิตอ่ะเดี๋ยวกูเล่าให้ฟังชีวิตเนี่ย กูอ่ะเกิดจากตอกเกิดจากตอกออกซัมซอยใช่ปะ
อ่ะ เกิดอ๋อก็คือมาจากในซอย
เออกู เออก็คือกูอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เป็นเด็ก
มันโทรมาอีกแล้ว ครับพี่พี่เข้าดิสไหม
เสร็จยังเสร็จยังรออยู่รอวิว
เออมาคุยกันในดิสดีกว่า
เนี่ยเหลืออีกสามนาที
เออเออ
ไม่เอาคุยกันดีมันว่างเหรอ
เออ
เนี่ยเนี่ย เดี๋ยว react เดี๋ยว reaction เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวคุยยาวเลย
มาพัทยาไหมมี
เฮียแม่งก็โทรมาไม่หยุดเลยว่ะ
ไปยั่ว ด้วยแบบเมียไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้ยัง ไม่ได้มาพัทยาพี่มีเรื่องก็ดี
เอาไหมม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 าไหม
มามาละมาเคลียร์ story ไงมันจะมีเรื่องกันแล้วเนี่ย
ไม่ ก็เอาเหมือนนั้นที่เคยคุยไงที่แบบเมียไม่รู้ว่าดอกยั่วแบบตอก
ไอเตอร์เตอร์คนดูบอกกูเริ่มเบื่อแล้วไอเตอร์เตอร์เตอร์ เตอร์ไอเตอร์เปิดบทเครื่องบินเตอร์บทบทเครื่องบินเตอร์
มามามาเอาแล้วนะโอเคพร้อม สามสองหนึ่งกูชื่อโบ้คนร้องชื่อเพนไป
เดี๋ยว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 พี่ว่าเดี๋ยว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 
โอเค
ยังดูด้วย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 
อะไรไซ โอ้
ดูด้วยดูด้วยโอเค
โหเหี้ยเอ้
มาละมาละมาละ
ย มึงเบรกอีกละ ขอบคุณครับ
เบต้าแต่งเพลงไดมอนด์เฮดตัวบั๊กเพราะมาก
ขอโทษพี่ขอโทษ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 
แม่กูไล่ไปนอนแล้วเนี่ยครับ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 มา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 เอาสามสี่ กูชื่อโบ้ Official เอ็ม วี จัดไป อ่าโบ้เดินเข้ามาในซอยกำลังเดินออก
ไอ้กูชื่อโบไอสัตว์ทำไมมึงต้องมาโชว์โง่กูเดินทางกันมาตั้งไกลแล้วคนสร้างกูคือมอคโคซ้ายซ้ายมึงนอกโบจากมึง
อ่า อันนี้จะให้ฟังฟังก่อนใช่ไหมแล้วค่อย reaction ใช่ไหมหรือไง
ฟังก่อนรอบนึงเดี๋ยวมึงจะได้อันนี้ไง
อ่ะได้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 แต่บอกนะไม่ใช่สไตล์กูนะ
อ่ะเอาแบบสไตล์มึงดีกว่าสไตล์มึงดีกว่าอันนี้
อ่าโอเคโอเค
เอาเลยพี่พี่พี่บ่าวเอาเลยจอต่อเลย
มึงจำได้ไหม ไอ้เตอร์เตอร์เตอร์ฟังก่อนมึงจำช็อตนี้ได้ไหม
อ่ะ อ่ะ
มึงจำช็อตนี้ได้ไหม
ช็อตที่มึงคุยกับตำรวจ
ช็อตไม่ช็อตตำหน้าตำรวจอ่ะมึงจำได้ไหมที่ไอ้จิ๊กอ่ะไอ้จิ๊กข้างหน้าทับสอนอจำได้ไหม
จำได้ แล้วมึงไปล้างไว้
เออ
จำได้จำได้อ่ะมา
เออ
อ่า
เพลงเพราะจัดมันฟังยังไม่ได้ฟังพี่สุด ยังไม่เคยฟังนะครับผมอ่ะโย่
ให้กูชื่อโบไอสัตว์ทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนดูด้วย
ได้ครับมามามา
มึงต้องมาโชว์โง่กู
กูว่า
เฮ้ย
เดินทางกันมาตั้งไกลแล้ว
กูไม่ได้ฟังนะไอ้เหี้ย
เจะจะเรียกคุณมอกโค
คนทักกูคือมอโคซ้ายซ้ายมึง
รถกบนี่นะผมต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่เราเล่น story กันมาก่อนนะครับผมในชุดสูทสีนี้เลยนะครับ
นอกโบจับมึงล็อกโซ่แล้วหน้ากระหม่ำมันมีแค่กูมึงจำเอาไว้กูชื่อโบที่มึงรอดมาถึงวันนี้มันก็คงไม่ใช่โชคทำไมกูต้องแค่คนอย่างมึงก็เพราะมึงไม่ใช่โคตรไม่ต้อง
อ่ะเจ้า ฮะ คือทุกวันนี้เนี่ยโบ้เนี่ยพยายามจะไม่แคร์คนอื่นเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยกูไม่จำเป็นต้องแคร์ใครเพราะว่าส่วนตัวของกูเองเนี่ยกูไม่ได้มาเพราะโชคนะ
ถ้าเป็นฮีโร่สัตว์มึงอีโก้กูเดินมาไกลจาก
แห่ปะ
อันนี้คือฝากบอกร้าน เอ็ม วี ใช่ไหมอันนี้ที่แบบเอ้ยพี่ครับผมขอพี่แทงให้ผมหน่อยกด เอ เอส แล้วก็เดี๋ยวกดงัดขึ้นมันจะได้อนิเมะได้ใช่ไหมอันนี้ มีส่วนไหมท่านี้
ส่วนมีส่วน
อ่ามีส่วนเนาะ
อันดีๆอ่ะคือร้านนี้ที่แปะลิงก์ไป
อ่า
ร้านทำ เอ็ม วี นะครับนี่คือร้านทำ เอ็ม วี
อ๋อแล้วมึงอ๋อคือมึงโปรโมทตรงเลยว่างั้น
ใช่ครับโปรโมทครับโปรโมทถ้าบอกว่ามาจากโบ้
อ่าโอเคได้
ทวงตังพี่โบ้
ลดราคาอีก
คนอย่างมึงก็เพราะมึงไม่ใช่โคตรไม่ต้องทำเป็นฮีโร่สัตว์มึงอีโก้กูเดินมาไกลจากซีทีซีกู
ให้หน่อยพี่โบ้จ้างฟังเพลงครบห้าร้อยครั้งแล้วบอกจะให้ห้าสิบทรู
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนนะ
อยู่ด้วยใจไม่เคยโลภไม่ชื่อโบไอสัตว์ทำไมมึงต้องมาโชว์โง่กูเดินทางกันมาตั้งไกลแล้วคนสร้างกูคือมอโคซ้ายซ้ายมึง
ทำไมมึงต้องมาโชว์โง่ อ่า ก็คือเพลงเนี่ยกำลังบอกว่าโบ้เนี่ยนะคนข้างกายของเขาเนี่ยนะครับผมคือม็อกโคอ่า
สร้างคนสร้าง
อ๋อคนสร้างเหรอ
เออมึงอ่ะมึงฟังมึงไปเปิดไปดิ
มึงน่าทำเนื้อ มึงน่าทำเนื้อเพลงเนาะไอ้ต้นตอนเขียนข้างล่างอ่ะ
นอกโบจับมึงล็อกโซ่แล้วหน้า
ทำแล้วมึงเปิดดูดิ
อ่ะ
กระหม่ำมันมีแค่กูมึงจำเอาไว้กูชื่อโบที่มึงรอดมาถึงวันนี้มันก็คงไม่ใช่โชคทำไมกูต้องแค่คนอย่างมึงก็เพราะมึง
เอามีด้วยเหรอ ไม่มีมันไม่พร้อมใช้งานเนี่ย
ไม่ได้เปิดโอ้
ไม่ใช่โคตรไม่ต้องทำเป็นฮีโร่สั่นมึงอีโก้กูเดินมาไกลจากสิ่ง
ย
เออ
ที่ซีกูอยู่ด้วยใจไม่เคยโลภที่คิดว่ามาเล่นกับกูสงสัยมึงอยากโดนจบเกมมึงบอกว่ากูไม่มีราคาแต่ว่าค่าตัวกู
เออโย
หกเอ็ม แค่มากูฟังแต่
เย
เอ็ม ดีมาทำให้กูได้
็ด ค่าตัว หก เอ็ม ไอสัตว์กูเติมไปแสนสองไอ้เหี้ยกูได้เข้าแก๊ง ไอ้เหี้ยเอ้ยเติมไปหนักด้วยกูปืนกูไปไหนไม่รู้เลยแบบตะปากฉลามเนี่ย
เฉิดเต็มถ้ามึงไม่เปิดกูเปิดเองหลบทางด้วยสัตว์จะเปิดเวก็มึงไม่จบแล้วกูให้มึงมาทันระบบสัตว์กูขึ้นไปยืนบนออนแต่เท้าแล้วมึงก็โดนคนชื่อโบกดชีวิตมึงอยู่ไม่นานเดี๋ยวมึงได้รู้ว่าชีวิตมึงจะจบจัดแต่มึงไม่ต้องมาขอชีวิตเพราะมึงกำลังจะกลายเป็นศพพวกมึงโดนกูตบกูบอกให้ตื่นทำเป็นสลบที่มึงดูถูกกูในวัน
เออ อ่ะ กลายเป็นศพ อันนี้ฉากไหนนี่ ไอซีไม่มีนะฉากเนี้ยไอ นาคาพ่นไฟอะไรที่อยู่หลังเสาเนี่ย
นะครับรถไฟคืออะไร
เอาไหนมานี่
ไม่เขาคือไม่คือเขาเหมือนว่าแบบ
ทวงตังพี่โบ้ให้หน่อยพี่โบ้จ้างฟังเพลงครบห้าร้อยครั้งแล้ว
วัน วันที่ได้ตัวมา
อ่า
บอกจะให้ห้าสิบทรูรอตังอยู่นะ
ก็คือเหมือนเขาซื้อตัวมาหกเอ็ม อะไรอย่างเงี้ย
แล้วนาคาพ่นไฟไปเกี่ยวอะไรเนี่ยใน เอ็ม วี นี่
อ๋อไม่ กูดูนี่มาไงอะไรนะแสงอุตสาอะไรอ่ะพอดูวะ
อ๋อมันไปดูการ์ตูนนะดูการ์ตูนดูการ์ตูนอ๋อ
กับกระบี่กับเออ เออ
เอาต่อ
อ่ะโอเคไปต่อเนี่ยนี่ผมนะอันนี้อันนี้ผมนะครับอันนี้ผมผมผม
นะครับพ่นไฟอะไรเงี้ย ไม่ไม่ไอเตอร์อะไอเตอร์ถือปืนจำได้ท
นะครับ อ่านี่ไงนี่อันี่นี้กูเอง
มันเสียแสนสองอ่ะมาเข้าแก๊งอ่ะ
โบอ่ะต่อเลยครับ
นั้นวันนี้มึงทำมาเป็นสลดกูถามพวกมึงยังติดตลกกูไม่เห็น
โอเค
เออ
ค่าไอเด็กกระโปรงกูจับหัวมึงเลยเข้ากระแทกกูจับหัวมึงเลยเข้าโอเคกูบอกมึงจำเอาไว้มึงยังไม่โก้ให้มึงดูไซกูส่งมึงไปที่พาราไดลูกปืนกูมีมึงจะเอาไหมอยากจะแพ้เลยอยากจะไฟที่มึงทำตามมึงอยากจะคายใน
โย โย เชอ อ่ะ
เอ็ม ดี กูโคตรจะช้าใครๆก็บอกกูชื่อโบ
แล้วมึงไม่เอา เอ็ม วี กูภาพกูใส่ไปด้วยละแบบเฮ้ย กูอย่างเงี้ยไอ้ท่าตบไหล่ท่าเนี่ยมันตบแขนอะที่มันชนมือแบบร่วมสมรภูมิอะ
อ๋อลืมลืมลืมตอนนั้นที่แบบ
เฮ้ย หรือหรือมึงไม่ได้ลืมหรือหรือมักกะเหว่าจะอยู่ใน
ลืมเอา
เอ็ม วี ก็คือ
เอ้ย
เอ้ยใช่เหรอพี่
อ้า ว
ไม่ไม่มึงจำได้ไหมมึงจำได้ไหมตอนที่มึงขี่ฮออ่ะมึงจำได้ไหม
จำได้ดิ
เออมันมี
อ๋อนี่คือกูเองนี่หว่าไอสัตว์กูคิดตั้งนานนึกว่าเฮียหมัดไอเฮียมักกะเหว่า
เออ
เออไม่กูคิดผิดนะเนี่ย
ไอ้นี่มันเฮียเหว่าวนี่หว่า
ไอ้สัตว์ทำไมมึงต้องมาโชว์โง่กูเดินทางกันมาตั้ง
อืม ไอ้เฮียผมรักมันเลยนะถ้าผมทำถ้าผมทำเพลงผมทำ เอ็ม วี นี่ผมเอาไอโบ้ไปด้วยเลยนะอันนี้จริงๆนะครับขอบคุณโบ้มากเลย มึงให้กูได้อยู่ในเอ็มวี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออ
ทวงตังพี่โบ้ให้หน่อยพี่โบ้จ้างฟังเพลงครบห้าร้อยครั้งแล้วบอกจะให้ห้าสิบครูรอตังอยู่นะ
แต่แต่แต่ในวีมึงกูขอไม่เอาแบบ มีอะไรนะปอกคอแล้วก็ลากกูไปไม่เอากันนะ
เออไม่มีอย่างนั้นแน่นอนโบ้เฮ้ยวีรศักดิ์เดี๋ยวมึงไปทวงเงินมันทีหลังเดี๋ยวกูเคลียร์เพลงก่อน
โอเคโอเค
งานเยอะ
ไกลแล้วคนสร้างกูคือมอคโคใส่มึงนอกโบ
อ่ะ
เป็นไงฉันนี้กูจัดให้พี่
จับมึงล็อกโซ่แล้ว
โอ้โห
ต๊อดหลักๆเป็นไง
ฉากพี่ต๊อดเท่อยู่แล้วเว้ยแต่ฉากกูเนี่ยดิเพื่อน
ไอ้เชี่ยอันนี้มึงเลยนะ
ไอ้เหี้ย กูดิ
อันนี้มึงเลยนะ
โอ้โห นี่กูรักมึงตรงนี้แหละนี่แหละ
เออ
ไอ้เหี้ยมักกะเหว่าชัดชัด ขอบคุณมึง
ไม่มีเพื่อน love ได้ไง
ขอบคุณมึงจริงๆเลย
ต้องมีเพื่อน love อยู่แล้วเออ
เออขอบคุณมึงจริงขอบคุณมึงจริง
เออ
เฮ้ยใครใครเอ้าเอ้านี่มันเฮียนี่หว่าหล่อจังวะไอ้เฮียเฮียหล่อจังวะ
ดีใจว่ะ เฮ้ยไซกูเองไซมักกะเหว่ามักกะเหว่า เอามาต่อ
เอา อ๋อโทษพี่ผิดงานโทษโทษโทษ
กระบะมันมีแค่กูมึงจำเอาไว้กูชื่อโบที่มึงว่ามาถึงวันนี้มันก็คงไม่ใช่โชคแม่กูต้องแค่คนอย่างมึงก็
อ่ะ ใช่โชค ไอ้โบ้ นี่มึงเล่นของสูงเลยเหรอ
อะไรอ่ะ
มึงเอาหัวหน้าแก๊งนมผงมาเต้นเลยเหรอเนี่ย โอ้โหยี่นี่เส้นใหญ่จัด
น้องสาวกูน้องสาวกูน้องสาวกูไง
โอ้โห
เออ
นี่มึงเอาน้องสาวมึงมาเต้นในงานบวชของมึงเลยเหรอเนี่ย
เออ สุดอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่หรอกมันจัดให้กูกูยังไม่ได้นั่งดูเลย กูเพิ่งดูตอนเสร็จอ่ะกูก็เพิ่งรู้ว่ามันเอาแบบโคตรเหมือนอะไอ้เหี้ย
ใช่เลยเนี่ยสีผมอะไรตัวละครใช่เลยนะกูจำขาซ้ายได้อยู่เนี่ย
แต่ข้างๆนั้นข้างๆนั้นใช่ใช่มิโกะหรือเปล่าลูกสาวมึงอ่ะ
ไหน
น่ะหัวชมพูอ่ะ
ไม่ไม่ใช่นะลูกกูไม่ได้ไว้ทรงนี้นะ
กิ๊กเฮียหมัด
ไม่ไงก็วันนั้นวันนั้นถักเปียไงวันนั้นถักเปียไงอากาศมันนั่นไง
ขอบคุณครับ อย่าอย่าอย่าพี่พี่ไม้ครับสมัยขอละอ้าวโอเคเอาต่อ
พอมึงไม่ใช่โคตรไม่ต้องทำเป็นฮีโร่ใส่มึงอีโก้กูเดินมาไกลจากซีที่ซีกูอยู่ด้วย
โอ้ย นี่มึงไอ้โบ้ กูถามจริงๆว่ะ มึงเอาเมียไอ้จ่อยมาเลยเหรอ โอ้โห
เออกูเต็มบบ
ตายแล้วไอ้เหี้ย
ไม่อันนี้ ไม่
ฮะ
ไม่ใช่วันนี้อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่แฟนไอ้จอยซอเนต
ใครอะ
ซอเนต
ซอเทสนมผง
แฟนไอ้เฉิน
เมียไอ้เฉินนะนะ
เฮ้ยไอเชิญเหรอ
โอ
ใครเอาแม่กูมาไอ้สัตว์ใครเอาแม่กู้มา
เออ
เหี้ยเอ
เหี้ยใครเอามีกูมาเหี้ยตลกละ
้ย ใจเย็นใจเย็นใส่ใจเย็นใส่กูกูจำได้อยู่กูก็ว่าอยู่คุ้นๆไอ้เหี้ยเอ้ยอ๋อ
เออมีหลายตอนนะ
ซอเน็ตบาร์บี้คิวเลอร์นะ อ่า
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหใหญ่ใหญ่เจ๊งเอามา
ด้วยใจไม่เคยโลภไม่ชื่อโบไอ้สัตว์ทำไมมึงต้องมาโชว์โง่กูเดิน
ไม่ไม่ผมยืนเต้นอยู่ในนั้นไงมามีเขามาคุมพฤติกรรมใช่ป่ะ
โอ้ อ๋ออ่า
เออเขามายืนคุมพฤติกรรมปาด้วย
เฮ้ยโอ้เฮ้ย เฮ้ยพี่โกยืนข้างกู
ไหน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 
หน้าหัวม่วงอ่ะ
อันนี้มันแก้วหรือเปล่าแต่มันแก้วไม่ได้เล่นนะมันแก้วไม่ได้อยู่นะวันนั้นกูจำได้ตอนที่มึงพาชวนกูถ่ายวีวันนั้นนะที่มึงทักกูมาที่กูนั่งอยู่เนี่ยเอ้ยโบมึงไอ้ว่าวมึงสะดวกไหมกูจะเอารูปมึงมาถ่ายวีกูเลยบอกว่าเอ้ยกูไม่เอา กูไม่เอาเพราะว่าเดี๋ยวลูกกูกูยังไม่พร้อมอ่า
อืมโอเคโอเคโอเค
มันม่วงโอ้โหไอ้โบ ป๊าด นี่อย่าบอกนะมึงเอามันม่วงมาเลยเนี่ย
เออกูเต็มแล้วใส่กูใส่ในวีกูใส่เต็มแล้วไง
โอ้โห ไอ้เหี้ย เอ็ม วี มึงเสียกี่บาทเนี่ยเฮ้ยมึงค่าตัวแต่ละคนก็ไม่ใช่ถูกๆนะนี่
ทางกันมาตั้งไกลแล้วคนสร้างกูคือมอคโคซ้ายมึงน้องโบจากมึงล็อกโซ่แล้วหน้ากระหม่ำมันมีแค่กู
อ่า เย
มึงจำ
็ดเย็ดเย็ด
มาไว้กู
อ๋อเย็ดเมื่อยคอว่างั้นเอ้ยพี่ม็อกผม ปวดคออ่ะเมื่อคืนผมนอนตกหมอนมา ม็อกก็บอกว่า เอ้า มึงนอนตกหมอนเหรอ ยังไงเดี๋ยวกูยาให้มึงทานะยาอะไรนะพาราเซตามอลอ่ะไอ้ที่มันยาแก้ปวดอ่ะอ่า อ่าอันนี้ก็จะเป็นที่ที่มาของ เอ็ม วี ที่เอ้ยทำไมโบ้ทำท่าปวดคอนะครับผมจริงๆไม่ได้แอคนะปวดคอ
อ๋อ
ชื่อโบที่มึงรอดมาถึงวันนี้มันก็คงไม่ใช่โชคทำไมกูต้องแค่คนอย่างมึงก็เพราะมึงไม่
อ่ะ อ่า มาละอันนี้กูพี่ต๊อดพี่ต๊อดกับกูรอรับมึงละอ่า
ใช่โคตรไม่ต้องทำเป็นฮีโร่สั่นอีโก้กูเดินมาไกลจากสิ่งที่ซีกูอยู่ด้วยใจไม่เคยโลภ
อ่า เอ้ยช่วย อ้าว
ไม่ใช่โคตรไม่ต้องทำเป็นฮีโร่สั่นอีโก้กูเดินมาไกลจากสิ่งที่
เอาโบนี่ยังไงนี่
ไม่อันนี้คือก่อนไปก่อนไป
มึงแปรพักแล้วเหรอ อ๋อก่อนไป
ฮะเขามาส่งก็คือเนี่ยเขามาส่งไง
อ๋อกูตกใจไอ้เหี้ยเอ้ยกูก็นึกว่าเอ้ยยังไงนี่สุดท้ายแล้วมึง ยังอยู่ซิกซิกอีกเหรอกูนึกว่ามึงมา SMD แล้ว อ๋อแต่ว่าเป็นย้อนให้ดูใช่ไหมว่าเมื่อก่อนคืออยู่ซิกซิก
อ่ะอันนี้แลนอะไร
แลนเหลือง
เออเขามาส่งกูที่แลนเหลืองที่เฮียมารับตัว
อ๋ออ่าอ่าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เอ้ยที่ไม่ไม่ไม่ดิที่มึงกับพี่ต๊อดมารับตัวจำได้ไหม
อ่าอ่ากูก็อยู่กูก็อยู่อ่า
เออ
พี่ครับแอคส้นตีนอะไรแม่งหยุดทั้งเพลงเอาน้อง reaction เราดู เอ็ม วี เราเสพเพลงอ่า
สิ่งกูอยู่ด้วยใจไม่เคยโลภไอ้พวกมึงจำเอาไว้ตรงที่หน้ากากงัดเข้าที่หน้าผากแต่มึงทำจนเลือดกระอักว่าที่ใจมึงคงไม่ได้อะกระทำสำคัญคนลมปากอีโมมึงทีเดียวจนคอขาด
เย็ด อ่า อ๋อวันนี้มากับทุลุงลี เอ็ม วี นี้กำลังจะสื่อใช่ไหม
ใช่
ก็เลยเอารถ
ใช่คือทัวร์ลุงลีอ่ะเอาเอารถตู้มารับเอารถใช่เอารถทัวร์มารับกู
เอารถทัวร์มาเลย อ่า
ก็คือเนี่ยขึ้นรถไปปุ๊บเนี่ยแถมตั๋วหนึ่งใบคือการ์ดทัวร์ลุงลี
เดี๋ยว อื
มึงได้มึงได้หรือยังมึงรับรับรับการ์ดหรือยัง
ม ยังเลยดิทำไงเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวมีคนส่งคนคนคนดูอ่ะเดี๋ยวส่ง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 การ์ดไปให้
อ่าเอาเอาแค่การ์ดนะไม่เอาธงนะ
อ่า เออเอาเอาการ์ดไปให้
อ่าเอาแค่การ์ดอย่างเดียวพออ่าอ๋อ
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีมีเออเออเดี๋ยวรอดูในห้องรูปเลยว่ามีเออเขาจะส่งการ์ดไปให้
อ่าโอเคครับผมเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับก็คือ มีหมดนะครับซูเปอร์
ไม่แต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 ่ถ้ากูจำ
นะมี
ไม่โบแต่ถ้ากูจำไม่ผิดอะตอนนั้นอะที่มึงกำลังจะเข้าแก๊งกูจำได้ว่าพี่เหว่าวมัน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 ไม่ไปมันไม่เลือกมึงนะมันเลือกสกูเอบีนะกูจำได้อยู่มันจะขึ้นปืนตอนนั้นอะ
อ่ะยังไง อ่ะ ไม่ใช่มั้งตอนนั้นกูจะขึ้นปืนมันไม่ไม่น่า
หรือผิดคนวะ
ไม่น่าเกี่ยวกันนะตอนนั้น
หรือว่าเฮียวะหรือว่าเฮียน่าจะเป็นเฮียปะ
น่าจะเฮียน่าจะเฮีย
อ๋อน่าจะเป็นเฮียน่าจะเป็นเฮีย
เอ้ย วี สองอะไร วี สองอะไรเสียใจเย็นก่อนนะอ้าวโอเคสามสองหนึ่ง
จะไม่ลืมคนชื่อตอนเฮียหมัดและพี่หมอเป็นคนดังกูขึ้นมาไอสัตว์ไม่ต้องช็อกไอสัตว์พวกมึงก็ไม่ต้องร้องกูเริ่มจากศูนย์กูก็เคยท้อถ้ามึงยังกากและสู้ไม่ได้มึงก็ยอมแพ้มึงก็ไปฟ้องดิกูอยู่เฉยๆของกูมึงอยากมีเรื่องสงสัยดูทรงมึงอาคติกูต่อยที่ท้องและตอนมึงล้มกูเอาไม่ฟาดจนทำมึงขีดมึงเอาไปแดกไอ้ปรสิตกูโหดแบบว่าไม่มีที่ติชีวิตตอน
ดันขึ้นไปอ่ะ อ๋อ อ่ะ กูโหดแบบว่ามันมีทิฏฐิ
นี้ไม่มี limit อยากทำกูเลือดคงไม่มีสิทธิ์ไอสัตว์มึงอยากจะเจอสมองมึงถ้าจะเบลอไฟในตัวกูพุ่ง
เหยียดโด เอ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึง จะจบละขอถามอีกนิดนึง
ฮะ
ทำไม เอ็ม วี มึงต้องใช้คาบุกิ
ฮะ
ทำไม เอ็ม วี มึงต้องใช้คาบุกิ
ค่าตัวแต่ละคนมันแพงนะพี่
อ้าว
มึงเป็นอะไร
เออเดี๋ยว
กูเห็นทุกเอ็มวี
ไม่เดี๋ยวค่าตัวมึง
แม่งคาบุกิหมดมันเป็นอะไร
เอามึงก็ไปด่าเขาดิมึงด่ากูไหมอ่ะ
ไม่มึงใช้ด้วยไงกูถามมึงก่อนเนี่ย
ไม่ตอนไม่ตอนแรกว่าจะใส่ผมหมีสีขาวแล้ว
เออแล้วทำไมมึงไม่ใช้อ่ะมึงเอาคาบุกิอีกทำไมเนี่ย
มึงนึกดีๆผมมีผมมีสีขาวอะไม่มึงนึกดีๆผมมีสีขาวอ่ะ
นี่มึงรู้ไหม หัวมีสีขาวหัวเมาสีขี
มึง
คืออะไรวะ
ไม่เวลาคุณดูดีผมมีสีขาวอ่ะ
หัวหมีสีขาวคืออะไรวะ ออตี้บอก ออตี้สั่ง ลูกน้องออตี้ คืออะไรวะเพื่อนมึงมึงบอกกูหน่อยได้ไหมกูงงว่ะ
ออตตี้ให้ใส่ไงแก๊งคาบุกิของออตตี้ไง
อ๋อ
ไม่มันใส่หัวมีสีขาวมันใส่ไม่ได้
<laughs> โอเคกูเข้าใจละกูเข้าใจละก็คือออตี้เนี่ยเป็นคนบงการไว้เองคือออตี้ขอไว้ว่าเอ้ย
ตอนแรกกูจะตอนแรกก็จะเป็นหัวหมีไงแต่ก็กลัวแบบปีศาจไง
อ่า โอ้อ่าอ่าอ่า
ก็เลยมาใส่คาบุกิขออนุญาตครับออตตี้แล้วก็ออตตี้ให้ใส่
อ๋อ
เออ
จริงๆออตี้ห่วงนะแต่ต้องบอกจริงว่าออตี้ห่วงจริงนะเรื่องคาบุกิเพราะปกติออตี้จะไม่ค่อยส่งคนมาให้ถ่าย
ใช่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 
เอ็ม วี ง่ายๆอย่างนี้หรอกนะอันนี้ด้วยความที่ว่าออตี้เนี่ยคืออยู่แก๊งเดียวกับโบนะครับผมก็เลยอ่าให้คาบุกิมามามาใส่ด้วยอ่า
และกูพุ่งใจกูร้อนหนังเพลิงตอนนี้ทำมึงดุ้งทำมึงดุ้งพวกกูฟ้องเดอะเมอร์เรื่องมึงน้อยเกิน
อืม เฮ้ยเดี๋ยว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  มึงเอาสูทสีขาวมาเป็นฆาตกรเนี่ย มึงคิดอะไรอยู่วะ คิดเหมือนที่กูคิดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ถ้าสูทสี ไม่ถ้าสูทสีดำอ่ะตอนกลางคืนมันจะมองไม่เห็น
อ๋อไม่ใช่ว่ามีเรื่องกับไอ้ล่าสุดนะ
อ่า อ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวโอเคโอเค ไหลจัด
แล้วเราใส่สูทสีอะไรมึงดูดิ
อ๋อเราเออน้องเราใส่สีเงินอยู่นี่หว่านะอ๋อคิดอะไรเพลินไปหน่อยโทษทีโทษทีเอาต่อครับ
กูผ่านไปเยอะในตอนกูชื่อโบไอ้สัตว์ทำไมมึงต้องมาโชว์โง่กูเดินทางกันมาตั้งไกลแล้วคนสร้างกูคือมอคโคซ้ายมึงนอกโบจับมึงล็อกโซ่แล้วหน้ากระหม่ำมัน
เฮ้ยเชอะเชอะ อุ้ย ไอ้โบ้ยังไงนะเมื่อกี้
เดินทางกันมาตั้งไกลแล้วคนสร้างกูคือมอคโคซ้ายซ้ายมึงนอกโบจับมึงล็อกโซ่แล้วหน้ากระหม่ำมันมีแค่กูมึงจำเอาไว้กูชื่อโบที่มึงรอดมาถึงวันนี้มันก็คงไม่ใช่โชคทำไมกูต้องแค่คนอย่างมึงก็เพราะมึงไม่ใช่โคตรไม่ต้องทำเป็นฮีโร่ใส่มึงอีโก้กูเดินมาไกลจากสิ่งที่สิ่งกูอยู่ด้วยใจไม่เคยโลภไม่ชื่อโบไอ้สัตว์ทำไมมึงต้องมาโชว์โง่กูเดินทางกันมาตั้งไกลแล้วคนสร้างกูคือมอคโคซ้ายซ้ายมึงนอกโบจับมึงล็อกโซ่แล้วหน้ากระหม่ำมันมีแค่กูมึงจำเอาไว้กูชื่อโบที่มึงรอดมาถึงวัน
มึงกูถีบหน้า เนี่ยเตอร์เตอร์มึงขี่หอเลยเนี่ยเตอร์
กูยังน็อกกับส้นตีนมึงเลยเนี่ยไอ้เหี้ย ไหนวะฉากฮอ
ทางกันมาตั้งไกลแล้วคนสร้างกูคือมอคโค
มึงถีบไม่เกรงใจคนดูครั้งแรกเลย
ซ้ายซ้ายมึงนอกโบจับมึงล็อกโซ่แล้วหน้ากระหม่ำมันมีแค่กูมึงจำเอาไว้กูชื่อโบที่มึงรอดมาถึงวันนี้มันก็คงไม่ใช่
อ๋อโทษที
อ่ะยังไง
โชคทำไมกูต้องแค่คนอย่างมึงก็เพราะมึงไม่ใช่โคตรไม่ต้องทำเป็นฮีโร่ใส่มึงอีโก้กูเดินมาไกลจาก
เฮ้ยเชิบเชิบเชิบ อ่ะขึ้นฮอ
เตอร์เตอร์
สิ่งที่สิ่งกูอยู่ด้วยใจไม่เคยโลภ
เตอร์
อ่ะ
ชื่อโบไอสัตว์ทำไมมึงต้องมาโชว์โง่กูเดินทางกันมาตั้งไกลแล้วคนสร้างกูคือมอคโค
ยังไง อ่ะฮะ อันนี้ใคร อันนี้ใครอันนี้
อันนี้คือลุงแกมลุงแกมหัวหน้าบ้านหัวหน้าบ้านกู
อ๋อหัวหน้าบ้านก็สมัยก่อนมันก็คือจัดห้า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 อะไรเงี้ยนะ
อ่า
อ่าตามบ้านตามบ้านอะไรอย่างงี้อ่าเข้าใจอยู่
ใช่ใช่ใช่
อ่าคนเนี้ยคนเนี้ย
อันนี้คือมือปืนที่อยู่ตอนนี้คือหมูจุ่มครับหมูจุ่ม
อ๋อคน
ถ้าคนขวากูกูไอหัวเขียวอะจุ่ม
อ๋อ กูก็ว่าไอ้เหี้ยอ๋อนี่คือหมูจุ่ม แค่หมูจุ่มใช่ไหม
หมูจุ่มครับหมูจุ่มหมูจุ่มซิกซิก
ไป ไปเลยปะล่ะ
ไปเลยครับรออะไรอะ
ไม่ไปเลยไหมกูหิวพอดีเลยเนี่ยไปหมูจุ่ม ไปเอาแค่นี้พอแล้วไป กินหมูจุ่มดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยมันไหวปะวะพี่ว่าวอ่ะมันไหวปะวะเขาหมายถึงเขาชื่อหมูจุ่มไอ้เหี้ย
เฮ้ยว่าว ว่าวว่าวมันสบายดีไหม
ถึง
อ้าว
นี่
ไม่ถึงว่าแม่งคนดูบอกว่าแม่ง reaction ทีแม่งเป็นชั่วโมง
กูบอกแล้วกู reaction นานไอ้เหี้ยกูก
อ๋อูโทษทีโทษที
ก็ขอกูก็ขอโทษคนดูไปแล้วว่ากู reaction กู reaction นาน
อ๋ออ๋ออ๋อ
นะ เอามาสามสี่
ซ้ายมึงนอกโบจับมึงล็อกโซ่แล้วหน้ากระหม่ำมันมีแค่กูมึงจำเอาไว้กูชื่อโบที่มึงรอดมาถึงวันนี้มันก็คงไม่ใช่โชคทำไมกูต้องแค่คนอย่างมึงก็เพราะมึงไม่ใช่โคตรไม่ต้องทำเป็นฮีโร่สั่นมึงอีโก้กูเดินมาไกลจากสิ่งที่สิ่งกูอยู่ด้วยใจไม่เคยโลภไอ้ช่า
เออ เย็ ด อ่ะ ไม่ไม่ใช่โชค อ่าอุ้ยเอ็ม วีสวยนะตรงเนี้ยฉากเนี้ย
ไม่ไม่มึงมึงเห็นรูปก่อนหน้านี้ไหมคือรูปรูปที่ยืนอยู่เลเวลอะลองย้อนไปดิลองย้อนไปย้อนไป
อ่ะ
ฮีโร่สั่นมึงอีโก้กูเดินมาไกลจากสิ่งที่สิ่ง
อ่ะ อ่ะรูปนี้
เนี่ยอ่ะแล้วเดี๋ยวเล่ารูปนี้ให้ฟังคือ
อืม
ถ้าเปิดรูปเต็มเต็มอ่ะ
อ่า
อยากเห็นไหมเดี๋ยวกูส่งไปให้
ไม่
มึงเห็นไหม
ไม่
มึงคงรู้แล้วว่ากูยืนคุยกับใครอยู่อะ
ใครวะ
เดี๋ยวส่งให้ดูเพื่อน
เฮ้ย อย่าบอกนะว่ามึงคุยกับปีศาจ
พี่พี่ พี่ก็อยากเห็นหน่อยก็ได้พี่ว่าวไอ้เหี้ยผมก็อยากเห็น
อ๋อเหรอโอเคอ่ะอยากเห็นอยากเห็น เอ้ากูอยากอ๋อ
พี่บอกอยากอยากดูอยากดู
อ่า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  ไหนโบ
เอาใหม่เอาใหม่เอาเอาใหม่พี่ว่าวสามสองหนึ่ง
ส่งส่งให้ดีละส่งส่งให้ดีละส่งให้ดีละ
ส่งให้ดิสละ
พี่บอกในเปิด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 ในทีมดิเอ้ยเปิดในนี้แหละเออ
ดูแป๊บนึงนะ โอ้ย ไอ้โบ้บ้านะ เดี๋ยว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 แป๊บนึง เห็นจอน นี่มึงคุยกับปีศาจ FiveM อันดับหนึ่งของประเทศเลยเหรอวะ ไอ้เหี้ย แล้วมึงไม่แคปให้เต็มๆล่ะ นี่มึงรู้ไหมนี่มึงจะเกิดแล้วนะนี่มึงคุยกับปีศาจเลยนะเนี่ย
ไม่แต่ค่าลิขสิทธิ์แพงไง
อ๋อเขาไม่กลัวแบบ
แล้วมึงแล้วมึงดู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 ซ้ายบนมึงดูซ้ายบนมึงดูซ้ายบน
อ่ะไหนซ้ายบน
บนทวิตดูซ้ายบนทวิตซ้ายบนทวิตดูซ้ายบนทวิต
ซ้ายบนทวิต
ค่อยๆลุ้น
มึงดูซ้ายบนทวิตมึงดูซ้ายบนทวิต
อ่า
ไทย่าสตาร์บอย
ไอเฮียทำแอคแล้วอะไรวะไอเฮียทำแอคแพ้แล้วไม่จำมอกโคซิกซิก
ขอเซฮาย
เซฮายสตาร์บอยเฮ้ยเฮ้ยพูดงี้ได้ไงนี่บังแพนว้าว คือหมายความว่าไงวะตอนนั้นคือมีเรื่องกันเหรอหรือไง
มันมีคนโพสทวิต
อ่าแล้วยังไง
เออก็เป็นเรื่องไง แต่แต่ไม่ใช่ไม่ใช่แก๊งใหญ่ๆไงแก๊งเล็กมันมันมันนั่นเออ
อ่า อ๋อก็คือเจ เค เขาเข้าใจว่ามันมีเรื่องนึกว่าเป็นเป็นเขาเองถูกไหม
อ่า
อ่าเคยไหมชนะ เจ เค
ไม่
โอเค
ไม่น่าถามเนาะ
โอเคงั้นไม่ถามแล้วกันนะอ้าวโอเคมาต่อ เอาละ กูชิโบแล้วเมื่อกี้
กูอยู่ด้วยใจไม่เคยโลภไอ้
อ้าว เฮ้ยมีกูปะวะ
กูเดินมาไกลจากสิ่งที่สิ่งกูอยู่ด้วยใจไม่เคยโลภไอ้
เมื่อกี้ไงรูปซ้ายมือไงรูปรวมเมื่อกี้เห็นปะ
มีพี่ตอด
รูปรวมที่ยืนหน้าบ้านอะไรไหม
นี่เอ้ยอันนี้กูปะวะ
เออกูยืนข้างมึง
ฮะ
ใช่กูยืนข้างมึง
เออเออ
ไหนวะ
มึงไม่เอา
นี่กู
มึงไม่เห็นเหรอเตอร์
นี่กู
เออก็บอกแล้วไงมึงยืนอยู่ข้างหลังไงมีมึงไหมล่ะอะมันมีมึงไหมล่ะ
ละข้างมึงเฮียอะไรกูก็ดูอยู่ไอ้เฮียนี่มันปลาดิบพะโล้อะไรไม่ใช่เหรอ
ไม่ไอไอหวัง
เอาไอ้หวังไอ้หวังอ่ะ
ว่าดิพะลุ
อ่ะอุ้ยแต่สวยนะ เอ็ม วี เจ้าจริงๆสวยครับดูภาพรวมคือโอเคเลย
ร้านร้านนี้ครับร้านนี้ร้านนี้ดีครับนี่ครับ on the floor
ส่งอีกแล้วส่งอีกแล้วเฮีย
นี่ครับเนี่ยคนเนี้ยคนมีคนนี้เนี่ยคนนี้ครับกี้ซิกตี้ซิกเนี่ยครับคนทำ เอ็ม วีครับ
อ๋อฮักกี้อะนะ อ่า
เนี่ยครับใช่ครับ
ฮักกี้
ที่พันพันหมาพันหมามึงอะ
พวกกูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกม พวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say ทางเลือกของพวกกูมันมากกว่าคำว่านักเลงพวกกูกำลังไป สู้จนวันสุดท้าย SMD กูกำลังใช้ พวกกูกำลังไฟไม่ว่าจะไปที่ไหน yeah.